ใครที่ต้องการซื้อรถกระบะตอนเดียว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ four wheel diff lock นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ Nissan Navara พี่ สองจุดห้า SL NP สามร้อย นะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่ได้รถกระบะขับ สี่ และตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เซนทพาเซนทพาใครที่เป็น เอฟ ซี นะ เอส พี เซนทคาโขงเบ้งสาขา สอง วันนี้ผมจัดให้ Nissan Navara พี่ สองจุดห้า SL NP สามร้อย นะครับ เป็นกระบะพันแกร่งแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แต่ว่าประกอบในไทยนะ คันนี้นะครับที่เอามารีวิวให้ชมวันนี้นะ เป็นทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถกระบะตอนเดียว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ four wheel diff lock นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ Exclusive สุดๆพิเศษ เพราะว่าด้วยตัวราคาของเขาเลยนะ เด่นอย่างเดียวเลยพี่ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่ได้รถกระบะขับ สี่ และตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมเลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาปรับโฉมใหม่ทั้งหมดนะ ตัวด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าเองนะฮะโคมด้านในก็ลมเป็นสีดำนะ ถ้าเป็นตัวที่เป็นสี่ประตูตัวท็อปทุกอย่างตรงนี้มันจะเป็นไฟตัดหมอกให้ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นตอนเดียวนะเขาก็มีแบบคางกบมีอะไรมาให้สวยๆเลย แล้วก็ตัวกระจังหน้า นะเขาก็จะแบบมันจริงๆมันเป็นเหมือน diamond grille นะ คือช่องรับอากาศเยอะมาก นะครับ แล้วมีความห่างจากตัวหม้อตัวหม้อน้ำอยู่ประมาณนี้ กระจังอยู่นี่ศอกหนึ่งอ่ะพี่ กระจังหน้ามีความยาวประมาณศอกหนึ่งคือรับลมรับแรงปะทะได้ดีมากๆนะครับสำหรับโฉมใหม่ที่เขาผลิตออกมาเนาะนะครับ แล้วก็พวกชุดกันชนต่างๆ ประกอบมาได้อย่างดีนะครับ ชิดหมดเลยตัวนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นงานไฟเบอร์ อันนี้เป็นเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นล้อกระทะเนาะล้อเดิมๆเขานะ ยางก็จะเป็นโยโกฮาม่า เอ ที ช่วงล่างเขาเนี่ยเดิมหมดเลย นะครับ เดิมหมดเลยสำหรับคันนี้มีไฟเลี้ยวแก้มข้างให้นะมันเป็นกระบะตอนเดียวที่ต้องบอกว่าน่าใช้งานนะครับนะด้านในเขาจะได้เป็นโทนเบาะสีเข้มๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนาวาร่าตัวนี้ นะมันก็ คือถ้าเรื่องการใช้งานกระบะตอนเดียวในราคา สามแสน รถปี ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ด้านล่างตรงนั้นนะจะเป็นตำแหน่งที่เข้าเกียร์นะครับ เกียร์ ทู high โฟร์ high โฟร์ low นะครับ แล้วก็ปุ่ม diff lock คันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะ ผมว่าลูกค้าที่อยู่ตามเอ่อภาคใต้เหรอ ที่เขาขายอะไรนะต้นตาลต้นอะไรไม่ใช่ต้นตาล ปาล์ม ต้องชอบ ตัวนี้เป็นตัว ห้า ขอนะครับ ตัวนี้มันเป็นขอของเขานะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะมีรุ่นตั้งเป็น ห้า ขอแล้วก็ สี่ ขอนะครับ ถ้า สี่ ขอเนี่ยท้ายมันจะสั้น มันจะมีแค่นี้ใช่ไหม ช่วงนี้มันจะไม่มีนะ แต่นาวาร่าคันนี้คือ ห้า ขอกระบะยาวขนของได้เยอะ นะครับนะด้านหลังก็ยางโยโกเหมือนกัน ช่วงล่างก็เดิม พ่นกันสนิมมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมโลโก้ four wheel diff lock four wheel เฉยๆนะแต่ระบบ diff lock มันอยู่ด้านหน้า ด้านท้ายเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนแบบถ้าใครเคยใช้รถสมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบว่านิสสันบิ๊กเอ็มที่เป็นไฟสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็นิสสันฟอนเทียคือกระบะเขาจะปั๊มโลโก้ไว้แบบนี้เลย ปั๊มโลโก้ไว้แบบนี้นะครับ ลักษณะการเปิดอะไรทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนแบบรถเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะนะครับ แล้วคันนี้ ไม่เคยบรรทุกหนักพี่ดู liner ดิ Liner ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยรูดเลย นะครับ แล้วโครงสร้างเดิมสวย นะครับ เนี่ยโอ้โหอย่างดีพี่ สามหกห้า Nissan Navara นะครับ สองจุดศูนย์ เอส แอล เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชม คันนี้เขามีการอัปเกรดตัว ท่ออินเตอร์ ท่ออินเตอร์ แล้วก็ ตัวท่อ intake นะ ผมไม่แน่ใจว่าเรียก intake หรือเปล่านะ ท่อกรองอากาศ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว สองพันห้า นะครับนี่ ห้องเครื่อง นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ ก็หัวน็อตเดิมหมด นะครับ คันนี้คือต้องบอกว่าคุ้มอ่ะ สามหกห้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาท นะเขาก็มีการอัปเกรดท่อนะ เป็นสแตนเลสเนาะ เป็นสแตนเลสจริงๆ ท่อกรองมันก็จะเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็เป็นท่อขดยาง แล้วก็ท่ออินเตอร์ด้านล่างก็อัปเกรดใหม่หมดเลย นะครับ เพื่อการใช้งานที่ ยาวนานมากขึ้นแล้วกัน นะครับ เพราะว่ารถ ที่เป็น รถที่เป็นรถขับสี่นะเวลาเทอร์โบมัน boost มันมานะ เวลามันทำงานแรงอัดอากาศมันค่อนข้างเยอะเขาก็เปลี่ยนมาแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะใครสนใจนะครับนาวาร่าขับสี่นะครับ โฟร์ wheel diff lock คันนี้นะครับ ก็รีบติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ได้เลยนะ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรี ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ บริษัท เอส พี Center Car โขงเบ้งสาขาสองนะย้ำว่าสาขาสอง จองรถทางออนไลน์นะ ได้ Promotion ของเราเหมือนเดิมนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน สอง ปีนะพ่นกันสนิม ภาษีพรบคือทุกอย่างที่ผมเคยให้ไว้ผมให้ทั้งหมดนะครับนะขอสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าออนไลน์นะครับ ถ้าลูกค้า walk in มาหน้าร้านหรือว่ามาดูรถแล้วเกิดถูกใจอะไรอย่างเงี้ยตัว Promotion ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ได้ไปนะ เฉพาะทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ กับตัว Nissan Navara สองจุดห้า เอส แอล นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ